<coughs> สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map AnimeDimensionsSimulator นะ หลังจากที่มันได้อัปเดต patch ครั้งที่ 21 ไปเนาะมันมีสัตว์เลี้ยงใหม่มานั่นก็คือเอเลนเยเกอร์นั่นเอง แล้วทีเด็ดมันก็คือมันมีการันตีด้วยนะครับ นะ100 ครั้งตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงร้านค้าเลทเนาะนี่สุ่มไปแล้ว 6 ครั้งนะฮะ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยเนาะตอนนี้พี่มี มงกุฎนะฮะ อยู่ที่ 1,681 เนาะน่าจะสุ่มได้แค่ 10 ครั้งเนาะมันใช้ครั้งละ 150 นะ มาดูกันว่า 10 ครั้งพี่จะได้อะไรนะฮะ วันนี้จะมาลองเปิดเล่นๆดูเพื่อฟุกออกนะฮะ เพื่อฟุกออกนะฮะ โอเค เรามาดูกันเลยว่าครั้งที่ 1 ออกหรือเปล่า
โป๊ะได้ที่ฮา
โอ้โห เดี๋ยวรีเกลือก่อนรีเกลือก่อนนะรีเกลือ จึ๊บจึ๊บ กระโดดสองรอบตึ๊กตึ๊กแล้วเข้าไปตุ่มต่อนะ ปั๊บ ขอบฟ้ามาแต่ไกล
ไม่ได้ช่วยเลย
ขอบม่วง คิริโตะได้แล้วนะ เอเลน โอ้โห ตัวซ้ำเอเลนจงสิงสถิตในตัวฉันสตีเถอะนะ โอ้โห ไม่ได้ช่วยเลยนะ ไปต่อ โอ้โห โอ้โห ฟ้าอีกแล้ว โอเค รีเกลือก่อนนะ เหลืออีก ไม่กี่ครั้งเนาะ <laughs> รีเกลือก่อน รีเกลือก่อน จึ๊บจึ๊บเฮ้ยหรือมันต้องเปลี่ยน skin วะทุกคน
ไม่ใส่ skin นะครับก็สุดแล้ว
เปลี่ยน ใช่เหรอ
จะได้เห็นแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ปั๊บ เป็นโกคุชิโบแบบไม่มี skin นะฮะ โอเค เนี่ย เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติก็พร้อมแล้วนะเอเลน ดาบก็พร้อมแล้วเปลี่ยนเป็นดาบดีกว่าอ่ะเอาดาบมันมานะฮะ ปึ๊บ ในเอเลนจงออกมา เอเลนน้อยปึ๊บ โอ้โห
นี่
เต็มเต็ม
ภาษาอังกฤษ
เอเลน ครั้งสุดท้าย หรือเปล่าอีก2 ครั้งได้นะฮะ เอเลน เอเลนโอ้โหเรียบร้อยไม่ออก โคตรเกลือนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะมาสุ่มให้ดูเล่นๆเนาะ10 ครั้งก็ใครที่สุ่มได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะแบบขิงหน่อยแบบพี่ผมสุ่ม2 ครั้งได้ผมสุ่มครั้งเดียวได้เลยอะครับพี่นะคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะมาขิงกันหน่อยนะอยากรู้ว่าหมดไปกันกี่รอบเนาะพี่ว่าพี่ต้องรอการันตีแน่เลยนะคนดวงไม่ดีอย่างพี่เนี่ยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บตรึง